สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ตอนนี้รอดออกมาได้คือหกล้อ ไม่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 ตายพี่มันใช้ได้ใช่ ตรงไหนอะ
แพ้น้ำเยอะครับรถรถเราบริหารรถเรามีประมาณห้าคันครับรถการท่าการท่าอีกสองคันรถน้องทะลุอีกหนึ่งคันยังไม่พอครับตอนนี้ครับตอนนี้
ผู้ว่านายกมาครับ
ไม่มีครับนายลงมาตรงนี้แล้วตรงนู้นมีมีทีมงานจาก
ของประปาอยู่ครับฉีดเลี้ยงอยู่ข้างหลังนะครับ
ครับแล้วน้องสำโรงขออนุญาตนะครับ
แต่แต่ให้เข้าไปแล้วครับทีมข้างหลังมีทีมเข้ามาแล้ว
หรือถังแก๊ส
มีใครอยู่ด้านในไหมพี่
ไม่มีใครอยู่ครับ
ไม่มีใครอยู่เลยนะ
เพราะว่าลูกน้องโทรมา เนี่ยคนคนที่อยู่อยู่คนอยู่ข้างบ้าน
ที่ที่อยู่ข้างบ้านใช่ไหมครับ
เขาเขา
ก็คือเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นโรงงานใช่ไหมพี่
เป็นโรงพลาสติกครับสต็อกเก็บของพลาสติก
สต็อกเก็บของพลาสติก
ใช่ครับ
ทำไมรู้ว่าไฟไหม้
ที่แรกไฟมันดับผมดับแล้ว
ไฟดับก่อนถูกไหม
ใช่ครับไฟดับในห้องผมผมนั่งเพราะผมกลับมาจากส่งของให้จะเอาตังค์ไปส่งเจ้านายผม ทีนี้ผมติดไฟมันดับก่อน ช่วงประมาณสัก
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ ชั่วโมงนึงครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
พอไฟดับปุ๊บพี่ทำยังไงต่อครับ
ผมก็ได้เดินมาดูปลั๊กข้างนอก แล้วก็ได้ยินเสียงข้างบนตึกอาคารไฟมัน spark แล้ว ระหว่างดับแล้วก็ติดดับติดดับแล้วก็ดังตึ้มตึ้มขึ้น
ไฟติดดับเสียงนั่นคือไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วจนมา spark แล้วอาจจะเกิดเกิดประกายไฟถูกไหม
ใช่ครับประมาณนี้
อืม
ที่ได้ยินเสียง
ได้ยินประมาณสัก ห้านาทีแล้วครับผม
ห้านาทีแล้วหลังจากนั้นก็ไฟขึ้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ไฟยังไม่ขึ้นพอดีหลานผมเดินมามันได้มันมันมองเห็นผมผมอยู่ข้างในห้องอยู่ผมเลยเดินออกไปว่าไฟไหม้ไฟไหม้
ในนั้นมี
ทันแล้ว
เอาออกไม่ทัน
ไม่ทันครับ
ยี่ห้อเอ้ย
ข้างใน
เดี๋ยวค่อยเตรียมนอกจากนั้นมีทรัพย์สินมีค่าอะไรอีกไหมพี่ไม่มีคนนอนนะ
ก็มีแต่ ไม่มีมีแต่สินค้าเป็นหลักเลย
อืม
สินค้า
มูลค่าความเสียหายของอ่าเฮียตีไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้สต็อกต้องมีสักสี่สิบล้านครับสต็อก
สี่สิบล้านขึ้น
แค่สินค้าใช่ไหมครับไม่รวมตึก
ไม่รวมตึก
ทั้งตึกเท่าไหร่ครับ
ถ้ารวมตึกก็ต้องห้าสิบล้านครับ
เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาแต่ปีสี่แปด
ปกติตรงนี้ไม่มีคนนอนถูกไหม
ไม่มีไม่มีคนนอนมีแต่ลูกน้องนอนข้างบ้านข้างในไม่มีนะครับจะมีข้างบ้านเป็นห้องนอนสองห้องกับข้างฝั่งนู้นมีห้องหนึ่งนอน
ฝั่งร้านเหรอครับ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่รู้ลูกผมกลับบ้านอยู่ห้าแยกครับลูกน้องโทรมาว่าไฟไหม้ก็เลยรีบออกมา
ร้านของเราเป็นร้านอะไรครับ
ขายเครื่องครัวพลาสติก
อ่าเปิดมานานหรือยังครับ
โอ้เปิดมาตั้งแต่ปีสี่แปด
แล้วอ่ามัน มีปกติมีคนเฝ้าร้านไหม
ก็มีข้างบ้านสองสาย ลูกน้องอยู่สายสี่คนครับรอบบ้านเลย
มีรถอะไรบ้างที่จอดอยู่
โอ้ มีรถที่ร้านเนี่ยนะครับสามสี่คันเลย
มีรถอะไรบ้างครับ
มีรถลูกน้องสองคัน รถหกล้อผมคันหนึ่งรถแล้วก็รถ เอ็น วี คันหนึ่งตอนนี้ครับออกมาไม่ได้
อืมเราเราเปิดร้านนี้มานานหรือยังครับ
เปิดตั้งแต่ปีทั้งรุ่นตั้งแต่รุ่นน้าแล้วครับปีสี่แปด
อ่าชื่อร้านอะไรครับ
ลิ้มเฮงเสง
โมงครับวันนี้
ปกติห้าโมงครึ่งผมออกมาก็หกโมงเหมือนเดิมทุกวัน
อ๋อ อืม
ท้องถิ่นโดยรอบมามาทั้งหมดมาช่วยกันนะครับแล้วก็ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง พอดีพอดีประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ตอนนี้กำลังให้ทีมควบคุมมลพิษมาประเมินในเรื่องของอากาศ ว่าจะมีผลต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยรอบหรือไม่นะครับแต่ก็น่าน่าเพราะโดยรอบตอนนี้มีชาวบ้านอยู่เฉพาะด้านในอย่างเดียวข้างๆนี้ก็ไม่มีครับก็เลยก็เลย สอบถามพี่น้องๆแล้วบอกว่าได้กลิ่นอะไรที่มัน ทำให้เกิดอาการระคายเคืองอะไรก็บอกยัง นะครับ สอบถามเจ้าหน้าที่ที่ เข้าไปดับเพลิงข้างในเขาก็บอกว่าก็ยังมีเชื้อเพลิงที่ยังเป็นกลุ่มพลาสติกยังมีอยู่บางส่วน แต่ตอนนี้ยืนยันว่าควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดได้แล้วไม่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 กระจายออกมา ทางเจ้าของเขาก็ยืนยันว่าข้างในไม่มีคนพักอยู่ไม่มีผู้เสียชีวิต มีแต่เสียหายทางด้านนี้อย่างเดียวส่วนไฟฟ้า พอเกิดเครื่อง ปั๊บทางไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายภูมิภาคเขาก็ตัดไฟทันทีส่วนไฟฟ้าแรงสูงที่แรงแรงส่งต่างพื้นที่ก็ได้ประสานทางทีเขาบอกว่าก็ไม่มีผลอะไร
อืม
ก็ตรงนี้
ไม่มีที่ไม่มีอะไรที่น่าห่วงใช่ไหมครับผม
ถึงตอนนี้ก็ต้องห่วงความเสียหายทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ก็ห่วงห่วงพี่น้องประชาชนโดยรอบที่จะต้องรีบประเมินหลังจากนี้ไปก็ทางเทศบาลได้หารือท่านนายกแล้วรีบ รีบ ถอดบทเรียนครั้งนี้ว่าส่วนไหนที่มันมันเป็นยังเป็นจุดอ่อนในการแก้ไขปัญหาจุดอ่อนในการควบคุมเพลิงอยู่ก็รีบแก้
แล้วชาวบ้านรอบนี้ที่ได้รับผลกระทบคือไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็จะสามารถใช้ได้ไหมครับท่านผู้ว่า
ทางไฟฟ้ามาแล้วฮะต้องมาประเมินอยู่ถ้าเราควบคุมอยู่ในระบบเขาก็จะพร้อมที่จะจ่ายไฟก็ประเมินรอบข้างก่อนว่ามีความเสียหายในเรื่องของสายส่งมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อกี้คุยกันแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็แต่มันอยู่ในพื้นที่หมดแล้ว
ครับ
ทางฝ่ายสสจหรือสำนักงานสิ่งแวดล้อมก็ผมให้มาทาง กรมควบคุมมลพิษมารีบมาประเมินสถานการณ์ตอนนี้